วันเสาร์ค่ะวันนี้โอ้โหวันเสาร์ระมัดระวังอารมณ์สุขภาพ นะถ้าเจ็บป่วยวันนี้ก็เจอหมอดียาดี นะคะถ้าการงานมีปัญหาก็มี มีมีคนช่วยมีคนแนะนำนะคะตกงานจะได้งานการเงินจ่ายไปจะได้มา ดวงการเงินยังถือว่ารายจ่ายเยอะได้เยอะอยู่นะคะ สำหรับสุขภาพมีโอกาสได้ไปพบคุณหมอความเครียดความดันระบบทางเดินหายใจบางท่านไอเจ็บคอระวังเข่าด้วยนะคะ ทำบุญเสริมดวงวันนี้ทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับผู้ยากไร้วันนี้จะได้ข่าวที่ไม่สบายอกไม่สบายใจแต่เช้าหรือมีเรื่องให้ตกอกตกใจแต่เช้า ระวังฟืนไฟ นะคะ ส่วนความรักอย่าใช้อารมณ์นะคะทุกอย่างยังยังถือว่าดีนะถ้าคนโสดคนไม่มีโอกาสได้พบรักค่ะวันนี้ นะถือว่าเจอเรื่อง ไม่ดีก่อนเรื่องดีจะตามมาวันนี้เพราะฉะนั้นถือว่าทุกอย่างยังสามารถควบคุมได้ <coughs> โชคลาภนะคะ โชคไม่เด่นแต่คนใกล้ตัวจะเป็นสื่อนำโชคให้โดยเฉพาะพ่อและแฟน หนึ่งหกสองศูนย์แล้วก็สี่ห้าเก้าอ่ะวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะไม่ว่าเรื่องคนเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องความรัก ทุกอย่างยังสามารถโฟกัสได้โชคดีจ้ะ